อย่าพลาดวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป เนื่องในโอกาสอันเป็นสิริมงคล ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมกิจกรรม ล้างพื้นรอบองค์พระปรางค์ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวไทย พร้อมกัน ณ ลานหน้าวัดอรุณราชวราราม ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานกลางวัดอรุณราชวราราม พระวัชรรัตนาภรณ์ ด็อกเตอร์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาส เลขานุการวัดอรุณราชวราราม โทร 085 569 1616 พระครูวินัยธร จีรเดช จิระเตโช ผู้ช่วยเจ้าวัดวัดอรุณราชวราราม ผู้ประสานงานที่จอดรถ โทร 084 156 5515 พระครูสมุทรประคอง สุปฏิทิโต ผู้ช่วยเจ้าวัดวัดอรุณราชวราราม โทร 089 886 5155 และพระครูพิสิทธิ์สรวุฒิ พระครูโจ้ ผู้ช่วยเจ้าวัดวัดอรุณราชวราราม โทรและไอดีไลน์ 094 869 7225 ขออนุโมทนากับทุกท่านครับ